เคยรู้สึกไหมครับว่า คนที่ยิ้มให้เราทุกเช้า หรือคนที่คอยซื้อกาแฟมาฝาก อาจจะเป็นคนเดียวกับคนที่เอาเรื่องเราไปพูดเสียหายๆในห้องประชุม
วิธีอ่านใจเพื่อนร่วมงานจอมปลอม จับโป๊ะภาษากายฉบับ FBI อ้างอิงงานวิจัย
วันนี้เราจะมาลอกคราบมนุษย์ออฟฟิศจอมปลอม ด้วยจิตวิทยาขั้นสูงที่ FBI ใช้จับพิรุธอาชญากร แต่เราจะเอามาใช้จับโป๊ะเพื่อนร่วมงานที่ชอบแทงข้างหลัง ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหยื่อในเกมออฟฟิศคลิปนี้คือคำตอบครับ
เทคนิคจับสังเกต เพื่อนๆ รู้ไหมครับว่าเทคนิคนี้ไม่ได้คิดขึ้นมาลอยๆ แต่ดรพอล เอ็กแมนนักจิตวิทยาชื่อดังระดับโลกที่ศึกษาเรื่อง Micro Expressions มากว่า 50 ปี ยืนยันว่ารอยยิ้มมุมปากข้างเดียว คือสัญญาณอันตรายที่สุดในความสัมพันธ์ เพราะมันคือการดูแคลน และถ้าคุณเห็นใครทำท่าหรี่ตาใส่ไอเดียคุณ โจนาวาโรอดีต FBI บอกไว้ชัดเจนครับว่า นั่นคือสมองของเขากำลังปฏิเสธสิ่งที่คุณพูด แม้ปากเขาจะพยักหน้าตามก็ตาม
Case Study สงครามประสาทใต้รอยยิ้ม ตัวละคร A พนักงานสายขยัน ทำงานเก่ง มนุษยสัมพันธ์ดี เหยื่อ B เพื่อนร่วมงานรุ่นเดียวกันที่ดูสนิทกับ A ที่สุด ไปกินข้าวด้วยกันทุกเที่ยง ผู้แทงข้างหลัง
สถานการณ์ที่ 1 การประกาศผลงานในที่ประชุม เหตุการณ์ หัวหน้าประกาศกลางที่ประชุมว่า โปรเจกต์ล่าสุดของ A ทำยอดขายทะลุเป้า และ A จะได้โบนัสพิเศษ การแสดงออกของ B ที่กล้องต้องจับ B รีบหันมาตบมือให้ A คนแรก พร้อมพูดว่า ดีใจด้วยนะ A สมแล้วที่เป็นเธอ จุดจับโป๊ะ The red flag The contempt smirk แม้ B จะตบมือ แต่ในเสี้ยววินาทีแรกที่ได้ยินชื่อ A มุมปากซ้ายของ B จะกระตุกขึ้นข้างเดียว หรือรอยยิ้มดูแคลน The clenched jaw ขณะที่พูดคำว่าดีใจด้วยนะ สังเกตเห็นสันกรามของ B เกร็งแน่น เพราะเขากำลังสะกดกั้นความอิจฉา สถานการณ์ที่ 2 การนินทาแบบหวังดี The Sabotage เหตุการณ์ ช่วงพักกาแฟ B เดินไปคุยกับกลุ่มเพื่อนแผนกอื่น โดยไม่มี A อยู่ตรงนั้น คำพูดของ B เนี่ย ดีใจกับ A จริง ๆ นะ ที่ได้โบนัส แต่ก็นั่นแหละ งานชิ้นนั้นเราก็ช่วยดูให้ตั้งเยอะนะ ไม่คิดเหมือนกันว่า A จะเอาไป present คนเดียวหมดเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก เราเพื่อนกัน เราโอเค จิตวิทยาที่ใช้ นี่คือการ credit stealing แบบเนียนๆ B สร้างภาพว่าเป็นผู้เสียสละ เพื่อให้คนอื่นมองว่า A เป็นคนเห็นแก่ตัว
สถานการณ์ที่ 3 การสร้างระยะห่าง The Barrier เหตุการณ์ หลังเลิกงาน A เดินเข้าไปหา B ที่โต๊ะเพื่อชวนไปกินข้าวฉลอง การตอบสนองของ B B รีบยกมือถือขึ้นมาดู Eye Block B เอากระเป๋าถือมาวางไว้บนโต๊ะตรงหน้าตัวเอง กั้นระหว่างเขากับ A Physical Barrier B พูดว่า วันนี้ไม่ว่างเลยอะ A งานเยอะมาก ทั้งที่หน้าจอคอมเป็นหน้าเว็บช้อปปิ้ง จุดสังเกต ร่างกายของ B กำลังบอกว่า ฉันไม่อยากอยู่ใกล้คนชนะอย่างเธอ เพราะมันทำให้เขารู้สึกพ่ายแพ้
The language of sabotage ภาษาพูดที่ซ่อนยาพิษ วิธีการสังเกตคำพูดที่ดูเหมือนชม แต่จริงๆ คือการกด สัญญาณเตือน 1. การชมแบบมีเงื่อนไข backhanded compliments อ้างอิงจากดร. Abigail Brenner นักจิตวิทยาและนักเขียนจาก Psychology Today ข้อมูลเชิงลึก การชมประเภทนี้เรียกว่า passive aggressive communication หรือพฤติกรรมก้าวร้าวแบบแฝง เป้าหมายคือการดูหมิ่น หรือ insult โดยใช้คำชมเป็นเกราะบังหน้า เพื่อไม่ให้ตัวเองดูเป็นคนเลว การวิเคราะห์ ประโยคอย่าง ไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างเธอจะทำได้ คือการโจมตี self esteem ของคุณโดยตรง มันเป็นการตอกย้ำว่าในสายตาเขา คุณคือคนที่ไร้ความสามารถ และความสำเร็จนี้เป็นแค่เรื่องฟลุก จุดสังเกต หากคำชมนั้นตามด้วยคำว่าแต่ หรือไม่น่าเชื่อว่า ให้ระวังไว้ว่านั่นไม่ใช่ความยินดีที่บริสุทธิ์ใจ
2. การกันคุณออกจากวงโคจร หรือ information hoarding อ้างอิงจาก Professor Gary Johns ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมองค์กรจาก Concordia University ข้อมูลเชิงลึก งานวิจัยของ Professor Johns ระบุว่า knowledge hiding หรือการกักตุนความรู้เป็นกลยุทธ์ที่ใช้เพื่อสร้าง relative power หรืออำนาจเปรียบเทียบในที่ทำงาน การวิเคราะห์ เมื่อบีแกล้งลืมบอกข้อมูลสำคัญ หรือพูดว่า อ๋อ นึกว่าเธอรู้แล้ว นี่คือสัญชาตญาณของการป้องกันอาณาเขต เขาต้องการให้คุณดูไม่รู้เรื่อง หรือทำงานพลาดในสายตาคนอื่น เพื่อให้เขากลายเป็นคนที่ดูมีข้อมูลและสำคัญกว่าคุณ ทริคจับโก๊ะ สังเกตว่าเขาแชร์ข้อมูลนั้นให้กับคนอื่นที่มีตำแหน่งสูงกว่า หรือคนที่เป็นพวกเดียวกับเขาหรือไม่ ถ้าใช่ นั่นคือการจงใจกีดกันคุณ หรือ exclusion
3. การใช้ประโยค เราหวังดีนะ The Gossip Hook อ้างอิงจากดร. เพ็กกี้ เดร็กซ์เลอร์ นักวิจัยด้านจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์ ข้อมูลเชิงลึก ดรเดร็กซ์เลอร์กล่าวว่า การนินทาที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ฉันบอกเพราะฉันหวังดีนะ หรือไม่อยากจะพูดหรอกนะ แต่มันเพื่อตัวเธอเอง เป็นวิธีการ disguising malice หรือการพรางความประสงค์ร้าย การวิเคราะห์ คนที่พูดแบบนี้กำลังใช้คุณเป็นเครื่องมือในการกระจายข่าวลือ gaslighting และสร้างความแตกแยก จำกฎเหล็กไว้ว่า The person who gossips to you will gossip about you. คนที่นินทาคนอื่นให้คุณฟัง เขาจะนินทาคุณให้คนอื่นฟังแน่นอน เพราะคนกลุ่มนี้เสพติดการมีอำนาจผ่านการถือครองความลับของผู้อื่น
ภาษากายแบบ ventral denial การปิดกั้นร่างกาย 1. The physical barrier การสร้างกำแพงกั้น อ้างอิงจาก ดรอัลเบิร์ต เมฮาราเบียน ศาสตราจารย์กิตติคุณด้านจิตวิทยาจาก UCLA และผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารแบบอวัจนภาษา หรือ Nonverbal Communication ข้อมูลเชิงลึก ดรเมฮาราเบียนระบุว่า เมื่อมนุษย์รู้สึกไม่ปลอดภัย หรือไม่ชอบใจ dislike เราจะสร้างกำแพงขึ้นมาโดยสัญชาตญาณ เพื่อปกป้องร่างกายส่วนหน้า ventral side ซึ่งเป็นจุดที่อ่อนไหวที่สุด การวิเคราะห์ การที่เพื่อนร่วมงานเอาแก้วกาแฟ กระเป๋า หรือแม้แต่โน้ตบุ๊กมาวางกั้นกลาง ในขณะที่คุณคุยด้วย คือพฤติกรรม ventral shielding มันคือสัญญาณว่าเขากำลังตั้งการ์ดใส่คุณ จิตใจของเขาไม่ได้เปิดรับสิ่งที่คุณพูดเลย คำแนะนำ ถ้าคุณเห็นเขาย้ายของมาวางกั้นปุ๊บ ให้รู้ไว้เลยว่า ตอนนี้เขากำลังอึดอัด และอยากให้คุณถอยห่างออกมาครับ 2. ทิศทางหัวเข่า The knee direction อ้างอิงจากโจ นาวาโร อดีตเจ้าหน้าที่ FBI และผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายระดับโลก จากหนังสือ What Everybody is Saying ข้อมูลเชิงลึก นาวาโรอธิบายว่า เท้าและขาเป็นส่วนที่ซื่อสัตย์ที่สุดในร่างกาย เพราะมันเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณการสู้หรือหนี fight or flight มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ การวิเคราะห์ ในวงสนทนา หากหัวเข่าของเขาชี้ไปทางคนอื่น หรือชี้ไปที่ประตูทางออก แม้ใบหน้าจะยิ้มแย้มและสบตาคุณ แต่นั่นคืออาการ open body toward others เขาเปิดใจให้คนอื่น แต่ปิดกั้นคุณ หรือที่เรียกว่า disengagement คำแนะนำจำไว้นะครับ ปากหลอกได้ หน้าหลอกได้ แต่เข่าหลอกยากมาก ถ้าเข่าเขาไม่ชี้มาที่คุณ แปลว่าคุณไม่ได้อยู่ในเกมของเขาครับ
3. การปิดกั้นทางสายตา อ้างอิงจาก ดรพอล เอ็กซ์แมน และเดวิด มาซูโมโตะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอารมณ์และใบหน้า ข้อมูลเชิงลึก พฤติกรรมนี้เรียกว่า eye blocking เป็นนกลไกที่สมองพยายามจะลบภาพสิ่งที่ทำให้รู้สึกเครียด หรือไม่พอใจออกไปชั่วคราว การวิเคราะห์ การที่เขากระพริบตาถี่ๆ หรือเอามือมาปิดตา ขยี้ตา หรือแม้แต่การหลับตานานเกินไปในขณะที่คุณพูด คือสัญญาณของ visual distress สมองของเขากำลังปฏิเสธข้อมูลที่ได้รับจากคุณอย่างรุนแรง คำแนะนำ ถ้าคุณเสนอโปรเจกต์แล้วเขาแกล้งขยี้ตาบ่อยๆ หรือเอามือลูบหน้าปิดตา ให้รู้เลยว่า เขารับไม่ได้กับสิ่งที่คุณเสนอ แม้เขาจะยังไม่ได้พูดคำว่าไม่ออกมาก็ตาม
The Mirroring Test วิธีทดสอบด้วยการทำเลียนแบบ 1. ปรากฏการณ์กิ้งก่า The Chameleon Effect อ้างอิงจาก ดรธัญญาชาแทรน และจอห์นบาร์กจาก New York University ข้อมูลทางวิชาการ ในปี 1999 พวกเขาได้ค้นพบพฤติกรรมที่เรียกว่า The Chameleon Effect หรือการที่มนุษย์เผลอเลียนแบบท่าทาง สีหน้า และน้ำเสียงของคนที่เรากำลังคุยด้วย โดยไม่รู้ตัว Unintentional Mirroring การวิเคราะห์ งานวิจัยระบุว่า คนที่มีความรู้สึกดีต่อกัน หรือต้องการสร้างความสัมพันธ์ rapport จะปรับจูนจังหวะร่างกายให้ตรงกัน เพื่อแสดงออกว่า ฉันเป็นพวกเดียวกับคุณ ดังนั้น ถ้าคุณลองเปลี่ยนท่านั่งจากกอดอก มาเป็นวางมือบนโต๊ะ แล้วอีกฝ่ายทำตามภายใน 10-30 วินาที นั่นคือสัญญาณบวกว่าสมองของเขากำลังเปิดรับคุณอยู่ครับ
2. เซลล์กระจกเงา Mirror Neurons อ้างอิงจากดรจีอาโคโม ริโซลติ นักประสาทวิทยาชาวอิตาลี ผู้ค้นพบเซลล์กระจกเงา ข้อมูลทางวิชาการ สมองคนเรามีเซลล์ที่ชื่อว่า Mirror Neurons ซึ่งจะทำงานเมื่อเราทำกิจกรรมบางอย่าง หรือเมื่อเราเห็นคนอื่นทำกิจกรรมนั้นๆ มันเป็นรากฐานของความเห็นอกเห็นใจ หรือ Empathy การวิเคราะห์ หาก B มีความอิจฉาหรืออคติอย่างรุนแรงต่อ A เซลล์กระจกเงาในส่วนที่สร้างความเห็นอกเห็นใจจะทำงานน้อยลง ทำให้ระบบการเลียนแบบอัตโนมัติ หรือ Automatic Mimicry ติดขัด ดังนั้นลองจิบน้ำดูครับ ถ้าเขาไม่จิบตาม หรือทำท่าทางตรงกันข้าม เช่น คุณน้อมตัวเข้าไปหา แต่เขาเอนหลังพิงเก้าอี้หนี นั่นคือร่างกายเขากำลังส่งสัญญาณปฏิเสธการเชื่อมต่อกับคุณ
3. การทำท่าทางตรงข้าม หรือ Interactional Dyssynchrony อ้างอิงจากดรเดสมอนด์ มอริส นักมนุษยวิทยา และผู้เขียนหนังสือ The Naked Ape ข้อมูลเชิงลึก ดรมอริส อธิบายว่า ความล้มเหลวในการทำท่าทางให้สอดคล้องกัน หรือ Dyssynchrony คือสัญญาณบอกว่า คนสองคนมีกำแพงทางจิตใจต่อกัน
การวิเคราะห์ เมื่อคุณเคลื่อนไหวแล้วเขาทำท่าทางที่ขัดแย้ง เช่น คุณพูดด้วยท่าทางกระตือรือร้น แต่เขานั่งตัวแข็งทื่อ นี่คือการแสดงออกทางกายภาพว่า เขาไม่ยอมรับข้อมูลหรือตัวตนของคุณในขณะนั้น
The Mirroring Test วิธีทดสอบด้วยการทำเลียนแบบ 1. ปรากฏการณ์กิ้งก่า The Chameleon Effect อ้างอิงจาก ดรธัญญาชาแทรน และจอห์นบาร์กจาก New York University ข้อมูลทางวิชาการ ในปี 1999 พวกเขาได้ค้นพบพฤติกรรมที่เรียกว่า The Chameleon Effect หรือการที่มนุษย์เผลอเลียนแบบท่าทาง สีหน้า และน้ำเสียงของคนที่เรากำลังคุยด้วย โดยไม่รู้ตัว unintentional mirroring การวิเคราะห์ งานวิจัยระบุว่า คนที่มีความรู้สึกดีต่อกัน หรือต้องการสร้างความสัมพันธ์ rapport จะปรับจูนจังหวะร่างกายให้ตรงกัน เพื่อแสดงออกว่า ฉันเป็นพวกเดียวกับคุณ ดังนั้น ถ้าคุณลองเปลี่ยนท่านั่งจากกอดอก มาเป็นวางมือบนโต๊ะ แล้วอีกฝ่ายทำตามภายใน 10-30 วินาที นั่นคือสัญญาณบวกว่าสมองของเขากำลังเปิดรับคุณอยู่ครับ
2. เซลล์กระจกเงา Mirror Neurons อ้างอิงจากดรจีอาโคโม ริโซลาตี นักประสาทวิทยาชาวอิตาลี ผู้ค้นพบเซลล์กระจกเงา ข้อมูลทางวิชาการ สมองคนเรามีเซลล์ที่ชื่อว่า Mirror Neurons ซึ่งจะทำงานเมื่อเราทำกิจกรรมบางอย่าง หรือเมื่อเราเห็นคนอื่นทำกิจกรรมนั้นๆ มันเป็นรากฐานของความเห็นอกเห็นใจ หรือ Empathy การวิเคราะห์ หาก B มีความอิจฉาหรืออคติอย่างรุนแรงต่อ A เซลล์กระจกเงาในส่วนที่สร้างความเห็นอกเห็นใจจะทำงานน้อยลง ทำให้ระบบการเลียนแบบอัตโนมัติ หรือ Automatic Mimicry ติดขัด ดังนั้นลองจิบน้ำดูครับ ถ้าเขาไม่จิบตาม หรือทำท่าทางตรงกันข้าม เช่น คุณน้อมตัวเข้าไปหา แต่เขาเอนหลังพิงเก้าอี้หนี นั่นคือร่างกายเขากำลังส่งสัญญาณปฏิเสธการเชื่อมต่อกับคุณ
3. การทำท่าทางตรงข้าม หรือ Interactional Dyssynchrony อ้างอิงจากดรเดสมอนด์ มอริส นักมนุษยวิทยา และผู้เขียนหนังสือ The Naked Ape ข้อมูลเชิงลึก ดรมอริส อธิบายว่า ความล้มเหลวในการทำท่าทางให้สอดคล้องกัน หรือ Dyssynchrony คือสัญญาณบอกว่า คนสองคนมีกำแพงทางจิตใจต่อกัน การวิเคราะห์ เมื่อคุณเคลื่อนไหวแล้วเขาทำท่าทางที่ขัดแย้ง เช่น คุณพูดด้วยท่าทางกระตือรือร้น แต่เขานั่งตัวแข็งทื่อ นี่คือการแสดงออกทางกายภาพว่า เขาไม่ยอมรับข้อมูลหรือตัวตนของคุณในขณะนั้น
วิธีรับมือและ mindset 1. การรักษาระยะห่าง strategic distancing อ้างอิงจาก ดรจูดิต ออลอฟ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชและผู้เขียนหนังสือ The Empath Survival Guide
ข้อมูลเชิงลึก เมื่อเราพบว่าใครสักคนเป็น Toxic Person หรือ Energy Vampire การปะทะตรงๆ มักไม่ได้ผล ดรออลอฟแนะนำให้ใช้เทคนิค The Grey Rock Method วิธีรับมือคือการทำตัวเป็นก้อนหินสีเทา คือการทำตัวให้น่าเบื่อที่สุด ไม่ตอบสนองต่อคำยั่วยุ ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวเพิ่ม และรักษาระยะห่างเพื่อปกป้องสุขภาพจิตของเราเอง
2. การสื่อสารผ่านลายลักษณ์อักษร Documenting Everything อ้างอิงจาก Professor Lynn Taylor ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน และผู้เขียนหนังสือ Tame Your Terrible Office Tyrant ข้อมูลเชิงลึก ในโลกของการทำงาน หลักฐานสำคัญกว่าคำพูด Prof. Taylor แนะนำว่าเมื่อเจอกับพฤติกรรม sabotage การลอบกัด สิ่งที่ต้องทำคือการสร้าง Paper Trail วิธีรับมือ ทุกครั้งที่มีการคุยงานสำคัญ หรือการกักข้อมูล Information Hoarding ให้ส่งอีเมลสรุปสิ่งที่คุยกันทันที CC ผู้ที่เกี่ยวข้องถ้าจำเป็น เพื่อให้ความจริงมีที่อยู่และมีหลักฐานยืนยัน ป้องกันการบิดเบือนข้อมูลลับหลัง
3. การพัฒนาตนเอง The Radical Excellence อ้างอิงจากสตีฟ มาร์ติน นักแสดงและนักเขียนชื่อดัง ผู้กล่าวประโยคอมตะว่า "Be so good they can't ignore you" ซึ่งถูกขยายต่อโดย Cal Newport ในแง่ของจิตวิทยาการทำงาน ข้อมูลเชิงลึก วิธีการแก้แค้นหรือเอาคืนที่ดีที่สุด ไม่ใช่การทำตัวแย่ตอบ แต่คือการสร้าง Career Capital หรือทักษะที่ยอดเยี่ยมจนไม่มีใครสามารถแทนที่ได้ วิธีรับมือ เมื่อเราเก่งขึ้นจนถึงระดับหนึ่ง เสียงนินทาหรือการกลั่นแกล้งจะทำอะไรเราไม่ได้ เพราะผลลัพธ์ของงานจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด และคนที่มีอคติจะกลายเป็นแค่เสียงรบกวนในเส้นทางความสำเร็จของคุณ
สุดท้ายนี้ผมอยากบอกว่า การอ่านใจคนให้ออก ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราเป็นคนระแวงหรือคอยจับผิดใครนะครับ แต่มันมีไว้เพื่อป้องกันตัวเอง เหมือนที่ดรจูดิตโอลอฟบอกครับ ว่าเราต้องปกป้องพลังงานของเรา ถ้าเจอคนไม่หวังดี ให้ใช้เทคนิค Grey Rock คือทำตัวนิ่ง ๆ เป็นก้อนหิน ไม่ต้องไปแลกให้เสียเวลา และอย่าลืมคำแนะนำของ Professor Lynn Taylor นะครับ ทุกอย่างต้องมี Paper Trail หรือหลักฐานลายลักษณ์อักษรเสมอ เพื่อป้องกันตัวเอง และท้ายที่สุดจงจำคำของ Cal Newport ไว้ครับ จงเก่งจนเขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อคุณได้ เมื่อคุณพัฒนาตัวเองจนยอดเยี่ยม ผลงานของคุณจะเสียงดังกว่าเสียงนินทาเสมอครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอประสบการณ์เพื่อนร่วมงานแทงข้างหลังแบบไหนบ้าง หรือมีสัญญาณภาษากายไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงในวันนี้ ลองคอมเมนต์แชร์เรื่องราวของคุณไว้ด้านล่างครับ ผมรออ่านและพร้อมแลกเปลี่ยนกับทุกคน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่ออัปเกรดจิตวิทยาการอ่านคนของคุณให้คมขึ้นในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ